รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Cooking Guru นะครับ เป็นประจำทุกวันอังคารทางช่อง Workpoint ที วี หมายเลข ยี่สิบสาม นะครับ วันนี้นะครับได้ยินมาว่าเชฟประจวบนะครับ มีหอยแมลงภู่สดๆมาครับ แต่ยังไม่รู้ว่าจะทำเมนูอะไรให้เรากินนะครับ แต่ถ้าจะพูดถึงหอยแมลงภู่นะครับ คุณผู้ชมครับ ถ้าถามผมเนี่ยเมนูในดวงใจเนี่ยวัยรุ่นอย่างเรานะครับ จะต้องเอาเป็นแบบหอยแมลงภู่อบชีสครับ มีซอสขาวแล้วก็มีชีสแบบมอสซาเรลล่านะครับ เชดดาร์พาร์มิซาน เวลาทานแล้วชีสยืดๆ หอยนุ่มๆนะครับ ลงตัวมากๆเลย แต่ว่าถ้าแบบสูงวัยหน่อยนิดนึงก็อาจจะเป็นแกงคั่วเนาะ รสชาติเข้มข้นนะครับ แล้วก็มีหอยนุ่มๆเวลาทานก็อร่อยอีกแบบนึง เรียกได้ว่าวัตถุดิบอันเนี้ยสามารถเอามาทำได้หลากหลายเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารไทยหรือว่าอาหารฝรั่งนะครับแต่เอาเป็นว่าวันนี้นะครับ เชฟประจวบจะนำหอยแมลงภู่เนี่ยไปทำเมนูอะไร เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันเลยครับ
อันนี้เราก็จะมองภาพเครื่องแกงของเราแล้วก็มาใส่ในหอยแมงภู่แต่ว่าวันนี้เรานำเสนอเนี่ยเอามานึ่งหรือจะอบก็ได้คือลักษณะที่เรานึ่งวันนี้ที่เราดูในรายการเนี่ยคือเราก็จะใช้ความร้อนจากโลหะที่เป็นกระทะนะแล้วก็มีฝาครอบเป็นตัวทำให้อาหารนี่สุกโดยที่ในระยะอันสั้นแล้วก็ทำให้เนื้อหอยแมงภู่ที่มันสุกเริ่มเปิดฝาอ้าขึ้นมาเนี่ยดูแล้วมันยังมีเนื้อมีความฉ่ำนะอันนี้ก็จะกินลักษณะกินมันก็เป็นอาหารเรียกน้ำย่อยแบบร้อนแต่ถ้าเกิดเราจะทำเป็นแกงเป็นหม้อใหญ่ๆอันนั้นตักแชร์อันนั้นก็ถือว่ามาทำเป็นวัฒนธรรมของเราได้นะก็ทำมันก็แกงหอยแมงภู่อย่างเงี้ย ใครจะกินสองตัวสามตัวก็ตักขึ้นมานะอันนี้คือลักษณะที่เราจะ นำเสนอในในส่วนที่ว่าเป็นอาหารจานเดียวครับ
เป็นเมนูที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปลงมือทำกันนะครับ อาจารย์ยิ่งศักดิ์มีเคล็ดลับดีๆในการทำอาหารมาฝากกัน จะเป็นเมนูอะไรไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
ช่วงอัมพวา จุดประกายเมนูสร้างสรรค์
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับและนี่คือช่วงอัมพวาจุดประกายเมนูสร้างสรรค์นะครับวันนี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์อยู่ที่ร้านครัวมหานครนะครับใครที่ชอบอาหารไทยต้องมาลองลิ้มชิมรสข้าวแกงนะครับอาหารจานด่วนรสชาติอร่อยแล้วก็ราคาเป็นกันเองเราเข้าไปด้านในกันเลยนะครับ คุณเอช่วยบอกที่มาที่ไปของร้านให้เราฟังหน่อยสิเธอเปิดมากี่ปีแล้วอะ
สิบห้า ปีได้แล้วค่ะ
แล้วลักษณะของร้านอาหารไทยของเราเนี่ยมีอะไรยังไงบ้างอะคะ
อ่าข้าวแกงของเราจะมีแกงหลายอย่าง แล้วก็มีพวกผัดผักวันหนึ่งจะทำประมาณ ยี่สิบ เมนู
เมนูเด่นที่อาจารย์อยากจะถามเธอจะแนะนำอะไรดีคะ
เอกขอแนะนำเป็นเมนูแกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากายมะเขือเปราะค่ะ
อุ้ยนะอันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้หน้าตาน่ากินนะคุณผู้ชมน้ำแกงกะทิแตกมันนิดๆไม่เยอะจนเกินไปหน้าตาน่ารับประทานขนาดนี้เธอช่วยบอกเคล็ดลับที่จุดประกายสร้างสรรค์เมนูนี้ให้เราฟังหน่อยได้ไหม
อ่า ค่ะเคล็ดลับของร้านเราคือปลากายของเราค่ะ เราจะมานวดเองนะคะ แล้วก็สูตรเด็ดของเราก็คือเราจะใช้น้ำกะทิของอัมพวาผสมตอนเรานวดปลากายเองค่ะเพราะมันจะช่วยให้เนื้อปลากายนุ่มเด้งขึ้นมากค่ะ
อ๋อ
ทางร้านของเราใช้กะทิของอัมพวา จะมีความอร่อยครบรสได้ทั้งความหอมมันเข้มข้นเหมือนใช้กะทิคั้นสดเลยค่ะ
อืมถ้างั้นอาจารย์ขอชิมหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
อ่าในลูกชิ้นก็ใส่ด้วย
ใช่ค่ะ
ลูกชิ้นปลากายนุ่มจริงๆด้วยน้ำแกงก็หอมหอมรสชาติกลมกล่อมเข้มข้นเข้ากันมากเลยครับคุณผู้ชมถ้าอย่างนั้นรบกวนเอช่วยเล่าวิธีการทำตำรับนี้ให้เราฟังหน่อยได้ไหม
วิธีการทำลูกชิ้นปลากายมะเขือเปราะนะคะ ขั้นตอนแรกเลยเราก็ใช้กะทิของอัมพวาค่ะ เคี่ยวกับพริกแกง พอให้แตกมันเติมน้ำนิดหน่อย เติมกะทิอีกทีหนึ่งเติมลูกชิ้นปลากายมะเขือเปราะและเครื่องปรุงอื่นๆนะคะ ซึ่งเคล็ดลับของการทำน้ำกะทิให้เข้มข้นและหอมมันแบบนี้นะคะ เพราะว่าที่ร้านของเราใช้กะทิอัมพวา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขาวข้นหอมมันได้รสชาติเหมือนกะทิคั้นสดค่ะ ใช้สะดวกไม่ต้องเสียเวลาคั้นเอง
อืม
แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ
การทำอาหารไทยมันต้องพิถีพิถันนะคุณผู้ชมใส่ใจในทุกขั้นตอนจริงๆและที่สำคัญต้องมีเคล็ดลับเด็ดที่ทำให้แกงเขียวหวานทั้งหอมทั้งเข้มข้นเพราะว่าใช้อัมพวากะทิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่คั้นทันทีตั้งแต่กระเทาะเปลือกนี่เองล่ะครับคุณผู้ชมที่เป็นตัวช่วยจุดประกายเมนูสร้างสรรค์เราต้องลองแล้วล่ะนะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเอมากนะคะที่ได้มาบอกต่อเคล็ดลับความอร่อยให้กับเราในวันนี้แกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากายมะเขือเปราะรสชาติดีดีสะอาดปลอดภัยแบบนี้รับไปเลยครับป้ายการันตีร้านเด็ดอัมพวาการันตีและเรายังมีกิฟต์เซตจากอัมพวากะทิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มอบให้อีกนะครับและสัปดาห์หน้าเราจะไปพิสูจน์ความอร่อยกันที่ไหนคุณผู้ชมต้องติดตามนะครับอย่าลืมนะครับอัมพวากะทิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขาวข้นหอมมันเหมือนกะทิคั้นสด
สนับสนุนโดยน้ำจิ้มหมูกระทะและน้ำปลาร้าปรุงรสตราโลโบ
และตอนนี้นะครับเท็ดดี้ก็อยู่ในครัวกับเชฟประจวบเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเมนูของเราในวันนี้นะครับก็คือหอยแมลงภู่อบผงกะหรี่นะครับต้องบอกเลยนะครับนี่ เชฟจัดการทำความสะอาดสวยงามน่ารับประทานมากๆเลยแต่กว่าจะมาได้แบบนี้ต้องถามเชฟแล้วล่ะครับเคล็ดลับนะฮะแล้วก็เทคนิคเลยในการทำความสะอาดเจ้าหอยแมลงภู่เนี่ยทำยังไงครับ
โอเค อันนี้ก็คือเป็นหอยที่เขามีฟาร์มเลี้ยงนะเขาก็จะมีพวกที่ยึดตัวหอยเนี่ยให้มาเกาะ
อืม
มันก็จะติดมาเวลาเราเขาจับ
ครับ
แต่นี่มันก็ยากสำหรับที่เราจะมาทำอาหารเนี่ย คือถ้าเรารู้วิธีก็คือไอ้ตัวเนี้ยถ้าโดนความร้อนเนี่ยมันก็จะเหมือนกับหลุดได้ง่าย
อ๋อ
แต่ว่าเห็นมันสกปรก
ครับ
เราก็ต้องมาทำให้มันสะอาดให้ดูมันน่ากิน ก็จะเป็นลักษณะปะการังเนี่ยเราอาจจะหาเป็นโลหะที่เป็นขอบแรงๆเนี่ยเราก็จะกระแทกไอ้ตัวนี้มันจะแตกนะมันก็จะเป็นลักษณะดูให้มันสะอาดขึ้นแต่บางตัวที่อาจจะ
ครับ
อะไรเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น อันนี้ก็ถือว่าสะอาดเรียบร้อยแล้ว
อ่าก็คือล้างน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อย
แล้วถ้าเกิดจะเป็นเส้นใยอันนี้ก็เหมือนกัน ถ้ายังเป็นอยู่นะเขาจะเหมือนกับยังมีความสดก็จะดึงออกยากนะอันนี้ก็อาจจะต้องดึงไม่ได้เราก็ต้องเลยตามเลย แต่ว่าเรามาแกะออกที่หลังได้ แต่ถ้าเกิดเราจะหาวิธีดึงได้ก็อาจจะใช้ครีมที่เราดึงไอ้พวกตัวน็อตตัวอะไรเนี่ยเราสามารถดึงออกมาได้
อ่าโอเคครับ
ก่อนที่จะไปจดสูตรการทำเมนูหอยแมลงภู่อบผงกะหรี่จากเชฟประจวบ วันนี้เรามีเคล็ดลับในการล้างหอยแมลงภู่มาฝากกันค่ะ หลายๆคนที่ชอบรับประทานหอยแมลงภู่คงจะเคยเจอกับปัญหาที่ซื้อหอยมาปรุงอาหารแล้วไม่อร่อย ทั้งๆที่หอยก็สด สาเหตุมาจากโคลนหรือทรายที่ออกจากตัวหอยนั่นเอง เคล็ดลับง่ายๆที่จะให้หอยคายดินหรือทรายที่อยู่ในตัวออกมา ใส่หอยแมลงภู่สดลงในภาชนะ จากนั้นใส่น้ำให้ท่วมตัวหอย ใส่เกลือไทย กวนหอยให้คราบดินโคลนหลุดออก แช่ไว้สักพัก หอยก็จะคายสิ่งสกปรกออกมา จากนั้นค่อยล้างด้วยน้ำสะอาด และนำไปปรุงอาหารต่อได้เลยค่ะ
ก็คือเป็นการทำความสะอาดเบื้องต้นนะคุณผู้ชมนะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นความอร่อยก็มาเหมือนกัน
อ่าฮะ ครับ
นะครับขั้นตอนการทำยังไงบ้างครับเชฟ
ก็ก่อนอื่นเราจะลวกหอยแมงภู่
ครับ
วิธีลวกของเชฟก็คือเตรียมอุปกรณ์เป็นหม้อก็ได้กระทะก็ได้
ครับ
แต่เราต้องมีฝานี่พร้อมอ่าฮะโอเค
ฝาปิดนะอ่าโอเค
อันนี้เราจะตั้งนี่ให้ร้อนนะ
ร้อนเลย
เบื้องต้นนะเราก็จะเอาสมุนไพรที่กระเทียม
ครับ
ล้างเรียบร้อยแล้วอาจจะตบทั้งเปลือกได้นะ
อ่าแบบไทยๆเลยนะ
อ่าแล้วก็มีข่านะแล้วก็ตะไคร้
ครับ ตะไคร้ใบมะกรูด
ใบมะกรูดก็เป็นใบๆเป็นก้านๆที่เราอาจจะไม่ใช้ไอ้นี่ก็เพื่อให้สีของ
ขมิ้นเนาะ
เอ่อให้เป็นตรงโจทย์ของเราว่าใช้ผงกะหรี่แล้วก็ส่วนนี้เหมือนกันนะใบโหระพาหลังจากที่เราใช้ใบสวยๆไปใส่แกงใส่อะไรอาจจะเป็นก้านที่ดูมันอาจจะเหมือนจะโยนทิ้งอ่ะแต่เราจะใส่ตรงนี้อ่ะพอเราได้ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยขั้นต่อมาหอยแมงภู่ที่เราล้างเสร็จ
อืม
นะก็คือที่เราล้างสดนะแล้วก็ยังมีน้ำที่อยู่ในตัวของเขาซึ่งเรามองไม่เห็นใช่ไหมเราก็จะใส่ลงไป
อ๋อโอเค
แล้วน้ำเราก็จะใช้ในส่วน แค่นี้นะฮะ
อันนี้เป็นน้ำน้ำสะอาดน้ำเปล่า
ใช่
อ๋อเอากระทะร้อนๆใส่ทุกอย่างลงไป แล้วก็ใส่น้ำนิดนึงปิดปิดฝาเลยแง้มๆดูไม่ได้
ก็ให้ถึงสามนาที
อย่างน้อยต้องสามนาที
เอ่อเพื่ออย่างน้อยให้มันแบบว่าร้อนเต็มที่
เต็มที่หน่อย
แล้วเปลือกมันก็จะอ้า
อ๋อคือหอยหอยแมงภู่นี่คือถ้าสุกกำลังดีก็คือเขาจะฝาเปิดออก
ทั้งหอยลายด้วย
อ่าทุกตัวส่วนใหญ่อ่าโอเค
นะหอยลายหอยแมงภู่ จับเวลาย่างสามนาที
เฮ้ยจะโอ้โหต้องทดเวลาบาดเจ็บแล้วล่ะครับตอนนี้
<laughs>
ผมบอกเลยว่าตอนนี้หอมมากๆ
ครับ
คือสมุนไพรทุกอย่างอยู่ในนี้แล้วมัน โอ้โหเข้าใจแล้วว่า
เดี๋ยวเราเอาเปลือกมาแกะออกเอาเนื้อใส่ในจานส่วนน้ำจะมีหวานของเนื้อหอยแล้วก็หอมของสมุนไพรแล้วเราก็มาปรุงทำเป็น
ทำไมใส่ อ๋อก็คือสามารถเอาตัวน้ำที่อยู่ตรงนี้มาใช้ต่อได้ด้วย
น้ำซอสได้ อ่าฮะโอเคนี่ก็คือน้ำที่เราใส่นะจะใส่หมดนี้ก็ได้นะแต่เราคิดว่าที่ให้มันมีความชื้นนิดหน่อยแล้วก็พอแล้วอันนี้เอาไปใช้นะเพราะว่าอาจจะทุกคนก็เคยเห็นประจำอยู่แล้วก็ตั้งน้ำเป็นหม้อ นะเอาหอยใส่ลงไปนะก็จะใช้เวลาอีกหลายนาทีฝาเราจะเปิดขึ้นมาหรืออะไรขึ้นมาความหวานเนี่ยมันก็จะ
อ๋อ หายไปอยู่ในนั้นเลยอ่า
อยู่กับน้ำตรงนั้นแล้วน้ำตรงนั้นก็กลายเป็นน้ำที่
อืม
ไม่น่าทานด้วย ครบแล้วโอเคนะฮะ
โอ้โห คือมันยังดูฉ่ำๆตึงๆนะอันเนี้ย
นะฮะ ฮะเนี่ย น้ำที่เราใส่แค่นี้โอเคอันนี้เดี๋ยวเราจะไปแกะในส่วนที่
เอาละครับ
มาทำเป็นหอยแมงภู่อบ
โอ้ผ่านไปสามนาทีนะครับ เอาออกมาพักนะครับแล้วเดี๋ยวเราแกะออกจากตัวฝานะครับนี่ข้างในยังมีน้ำฉ่ำๆเลย
เห็นไหมเราเห็นตัวเนื้อยังสดอยู่ถ้าพูดถึง
ใช่ครับผม
อ่ะโอเค
โหน่ากินมาก
อันนี้ก็พร้อมทานถ้าเรามีน้ำจิ้ม
ครับ คือถ้าใครจะทำแบบหอยแมงภู่แบบกินเล่นๆแบบนี้อันนี้คือได้แล้วนะ
<laughs> จ้ะ
สามนาทีนะคุณผู้ชมอันนี้เชฟประจวบแจกสูตรแล้วแต่เมนูของเราวันนี้ไม่ธรรมดา
กับ
ขั้นกว่ายิ่งกว่านี้
ก็จะทำเป็นซอสผงกะหรี่
ถูกไหมครับเพราะเดี๋ยวเราจะมีน้ำซอสด้วยอ่ะเดี๋ยวเรามาทำซอสพร้อมๆกันครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะผัดซอสแกงกะหรี่กันนะครับนี่เลยนะครับถ้าพูดถึงเรื่องผัดนะครับเราใช้น้ำมันถั่วเหลืองตรามรกตนะครับผลิตจากถั่วเหลืองคุณภาพดีนะครับสีเหลืองใสบริสุทธิ์แบบนี้เลยให้คุณค่าทางโภชนาการที่ดีต่อสุขภาพนะครับ นี่น้ำมันถั่วเหลืองมรกตนะครับ จากนั้นนะครับคุณผู้ชมซอสของเราทำง่ายมากๆเลยนะครับวันนี้เราใช้ซอสปรุงสำเร็จผัดผงกะหรี่ตราโลโบนะครับเข้มข้นอร่อยได้รสชาติผัดผงกะหรี่แบบเต็มๆเลยนะครับนี่ สีสวยมากแล้วก็เนียนละเอียดเลยนะครับ เราผัดตัวซอสนะครับจนหอมนะครับเราก็จะตามด้วยอัมพวากะทิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับขาวข้นหอมมันเหมือนกะทิคั้นสดเลยล่ะครับ นี่นะฮะใส่ลงไปเลย โอ้โหสีสวยเลยครับ จากนั้นนะครับเราจะปรุงรสเพิ่มเติมนิดนึงนะครับอันนี้เราใช้น้ำตาลปี๊บนะ เพิ่มรสหวานกลมกล่อมไปแล้วนะครับต้องมีรสเค็มๆแบบไทยๆนะครับขาดไม่ได้เลยนะฮะน้ำปลาตราหอยหลอดรสดั้งเดิมนะครับรสชาติเข้มข้นปราศจากสารกันบูดและผงชูรสนะครับช่วยเพิ่มรสชาติเพิ่มความอร่อยนะครับ นะครับน้ำปลาตราหอยหลอดครับ หอมแล้วก็เค็มกำลังดีด้วยนะครับ เอาละครับหลังจากที่ซอสของเราผัดจนเข้ากันดีแล้วนะครับ
ครับ
อันนี้เชฟประจวบบอกผมตอนแรกว่าให้เก็บไว้นะห้ามทิ้งนะเท็ดดี้อันนี้ก็คือน้ำจากที่เราลวกหอยในตอนแรกที่บอกว่านับเวลาจับเวลาสามนาทีนะอันนี้คือน้ำที่ได้จากตอนนั้น
ครับ
นะครับเราเก็บไว้เดี๋ยวเราจะใส่ลงไปในซอสเลยโอ้มันหอมนะเชฟนะสมุนไพรทุกอย่างเลยนะ
ต้อง ก็ก็อร่อยด้วย อร่อยด้วยใช่ใส่ลงไป
โอเคซอสเดือดๆปุ๊บนะครับแล้วก็ใส่น้ำที่ลวกหอยลงไปเลย
อันนี้ก็เพิ่มอูมามิ
รสชาติของหอยแมงภู่ที่อยู่ในนั้น
อ่าครับ
เอาละครับอ่ะได้แบบนี้ปุ๊บเรามีผักใส่ผักลงไปไหมฮะ
มะเขือเทศ
จากนั้นนะครับเราก็จะมีมะเขือเทศหั่นเต๋าแบบนี้ครับใส่ลงไปเลยครับ
เพื่อความสวยงาม
อันนี้สวยงามล้วนๆเลยนะ
โอเคปิดไฟแล้วก็ตักใส่จาน
ได้แบบนี้ปุ๊บปิดไฟเลยนะครับเอาละ นี่นะครับ โอ้ซอสสวยครับ อืม
เราก็จะทอดพริกนะก็เพื่อให้ดูมันเหมือนกับ เผ็ดจัดจ้านนะก็แต่เพื่อความสวยงามด้วย
ตกแต่งเพิ่มเติมด้วยพริกแห้งทอดนะครับแล้วก็ช่อโหระพา เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมครับกับเมนูของเท็ดดี้แล้วก็เชฟประจวบในวันนี้นะครับหอยแมลงภู่อบผงกะหรี่ครับโอ้โหน่ากินจริงๆนะครับวันนี้คุณผู้ชมนะครับได้สูตรในการทำหอยแมลงภู่เพิ่มอีกหนึ่งเมนูแล้วนะครับต้องบอกเลยว่าทั้งหอมแล้วก็อร่อยที่สำคัญตัวหอยหนึบเด้งแล้วก็กลมกล่อมมากๆเลยนะครับเห็นแบบนี้ขอตัวนะครับเอาไปทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆก่อนนะครับผม ตอนนี้นะครับไปติดตามกิจกรรมดีๆที่ส่งเสริมให้สร้างอาชีพสร้างรายได้กันก่อนนะครับ
วุ้นนางเงือกสร้างอาชีพกลับมาอีกแล้วกับกิจกรรมดีๆที่ช่วยให้คนไทยมีอาชีพเสริมเพิ่มรายได้แบบง่ายๆและสูตรที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือเต้าหวยอัญชันนมสดค่ะวิธีทำง่ายมากๆค่ะเริ่มจากตักผงวุ้นตรานางเงือกลงในภาชนะ ตามด้วยน้ำตาลทราย เกลือป่นเสริมไอโอดีนคนให้เข้ากัน จากนั้นเติมน้ำอัญชันและนมสดรสจืดคนให้เข้ากันอีกครั้ง นำขึ้นตั้งไฟปานกลางซึ่งเคล็ดลับของขั้นตอนการต้มวุ้นคือจะต้องคนตลอดเวลาเพื่อไม่ให้ส่วนผสมไม่ไหม้และไม่นอนก้นค่ะและเมื่อส่วนผสมเดือดทั่วและละลายดีแล้วปิดไฟค่ะจากนั้นตักเต้าหวยอัญชันใส่ถ้วยใส่ถ้วยประมาณหนึ่งร้อยสิบกรัมพักไว้ให้เย็นสนิท ใส่มะพร้าวหั่นเส้น เติมนมสดรสจืดลงไปนำเข้าแช่เย็น แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมขายแล้วค่ะกับเมนูเต้าหวยอัญชันนมสดสีฟ้าสดใสรับประทานคู่กับเนื้อมะพร้าวเข้ากันดีแบบสุดๆเลยเลยค่ะ ส่วนใครที่สนใจอยากได้สูตรไปทำขายเข้าไปดูสูตรย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel ยิ่งศักดิ์ Food ที วี ได้เลยค่ะและอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางเพื่อไม่ให้พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารเพราะผงวุ้นตรานางเงือกสนับสนุนคนไทยเรียนจริงรู้จริงมีอาชีพที่มั่นคงค่ะ
ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้เสงลี่ตัวตัวทางอาจารย์ยิ่งศักดิ์มาอีกแล้วมาในช่วงเทศกาลตรุษจีนแสดงว่าต้องมีของดีของอร่อยและของเป็นสิริมงคลมาฝากตรุษจีนปีนี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์อยากให้คุณทุกคนเชิญความเป็นสิริมงคลของเทพเจ้าฮกลกซิ่วเข้าบ้านกันทุกๆคนนะครับนี่ครับฮกลกซิ่วนะครับทั้งสามเลยนะครับคุณผู้ชมมีความหมายมากนั่นหมายถึงว่าสุขภาพของคุณจะแข็งแรงบุญภาวาสนาส่งมั่งมีสีสุขครบทุกอย่างนะครับเทพเจ้าฮกลกซิ่วอยู่ที่บ้านใคร บ้านคนนั้นก็จะเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขความเจริญความรุ่งเรืองอายุยืนวาสนาส่งเงินทองไหลมาเทมาวันนี้มาในรูปแบบของขนมเค้กรสส้มซึ่งแน่นอนที่สุดความเป็นส้มทุกคนต้องรู้ว่ามันคือความเป็นสิริมงคลในช่วงเทศกาลสำคัญคือตรุษจีนนี่เองเป็นเค้กเนื้อนุ่มๆสอดไส้ด้วยส้มพูเร่นี่ครับใช้ส้มจากต่างประเทศสีส้มสดเหมือนก้อนสีทองเลยบรรจุลงไปในเค้กโรลนี้ทำให้เนื้อเค้กมีความนุ่มอร่อยมีความเป็นส้มส้มและชื่อก็สำคัญทั้งสามกล่องหกลกซิ่วซื้อแยกไม่ได้เพราะฉะนั้นวันนี้เค้กฮกลกซิ่วของเราต้องไปยกเซตนะคุณผู้ชมหนึ่งกล่องราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทสองกล่องเก้าร้อยแถมหนึ่งกล่องถือว่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์ให้อั่งเปาคุณและคุณก็ช่วยอาจารย์ยิ่งศักดิ์อุดหนุนนะครับเค้กโรลฮกลกซิ่วสำหรับเทศกาลตรุษจีนนี้ทันทีที่ขนมไปส่งรีบนำขนมเข้าตู้เย็นนะครับพอถึงวันไหว้คุณก็หยิบออกมาวางได้เลยไหว้เสร็จเรียบร้อยก็หั่นรับประทานแจกจ่ายกันกับพี่น้องเพื่อนฝูงเก็บเข้าตู้เย็นช่องแช่แข็งอยู่ได้ถึงหนึ่งเดือนทีเดียวนะครับแต่ถ้าหั่นเสร็จเรียบร้อยรับประทานให้หมดเร็วๆนะครับแต่ถ้าอยากให้เค้กนุ่มๆนำเข้าเตาไมโครเวฟนะครับหนึ่งแถวตัดได้ถึงสิบสองชิ้นทีเดียวเวฟแป๊บเดียวขนมก็จะนุ่มๆเหมือนคุณอบใหม่ๆเลยนะครับอย่าลืมนะครับเทศกาลตรุษจีนปีนี้นำขนมเค้กฮกลกซิ่วมาหั่นแจกจ่ายกันทุกคนรับประทานกันคนละคำสองคำก็จะมีความสุขมีโชคดีตามชื่อเทพเจ้าฮกลกซิ่วกันทุกๆคนนะครับสั่งขนมอร่อยชื่อเป็นสิริมงคลได้ตามแอปพลิเคชันที่อยู่ด้านหน้านะครับรีบสั่งเลยนะครับสองแถมหนึ่งส่งฟรีนะครับฮกลกซิ่วซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้
คุณผู้ชมดูอยู่นะครับ ถ้าสนใจนะครับ ต้องรีบโทรเข้ามาสั่งแล้วนะครับ ที่ ศูนย์ สอง หก แปด สอง เจ็ด หก สี่ สี่ นะครับ หรือว่า ศูนย์ เก้า สอง สอง หก ห้า แปด เก้า หก แปด นะครับ หรือว่าสั่งทางออนไลน์นะครับ ได้ทุกช่องทางนะครับ ตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้เลยนะครับ ต้องบอกว่าสูตรนี้นะ อาจารย์ยิ่งศักดิ์เนี่ยเขาตั้งใจทำนะครับ พิถีพิถันทุกขั้นตอนเลย ต้องบอกว่าผมนะครับอยากให้ทุกคนนะครับมีความสุขในการทำอาหารนะครับแล้วก็มีความสุขในการรับประทานขนมอร่อยๆเหมือนครอบครัวของเราด้วยนะครับใครที่อยากได้สูตรนะครับเมนูหอยแมลงภู่อบผงกะหรี่ของเชฟประจวบนะครับหรือว่าอาหารคาวหวานอีกมากมายนะครับเข้าไปดูกันได้เลยนะทั้ง YouTube Facebook TikTok Instagram นะครับพิมพ์คำว่ายิ่งศักดิ์ฟู้ดนะครับเจอเลยทุกแพลตฟอร์มนะครับในนั้นมีอีกหมื่นกว่าตำรับหมื่นกว่าสูตรเลยนะเข้าไปแล้วผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับและสำหรับวันนี้นะครับรายการ Cooking Guru ก็หมดเวลาลงไปแล้วนะครับติดตามได้นะครับทุกวันอังคารทางช่อง Workpoint ที วี หมายเลข ยี่สิบสาม นะครับมีเทคนิคเคล็ดลับในการทำอาหารเพียบเลยครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับ chef ประจวบจะชวนเข้าครัวครับ เอาหมูสามชั้นไปทำสามชั้นทอดเคลือบคาราเมลนะครับ แค่ชื่อก็น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ซ่อมมาเจาะตรงเนื้อเลยนะฮะ
อ่าฮะ
จิ้มจิ้มให้ทั่วเลย
ครับเวลาต้มเป็นส่วนที่เป็นรูเป็นร่องซีอิ๊วเนี่ยที่เป็นน้ำมันก็จะซึมเข้าไปข้างใน
หั่นชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับ คุณผู้ชมเพราะว่าเราเคี่ยวเนาะถ้าหั่นชิ้นเล็กปุ๊บเดี๋ยวเขาหดหมด
ครับ
เรียบร้อยแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับ นี่นะครับ หมูสามชั้นคาราเมลนะครับ